สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ในรายวิชาศิลปะนะคะ ระดับชั้นป หนึ่ง เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ นั่นก็คือเรื่องฝนสีไม้ให้สนุกนะคะ สีไม้นะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดินสอสีนะคะ มีลักษณะเป็นแท่งเหมือนดินสอนะคะ มีหลายสีสวยงามน่าใช้ วิธีการใช้ก็ใช้เหมือนกับเวลาเราเขียนดินสอเลยนะคะ จับก็จับเหมือนวิธีการที่เราเขียนดินสอเหมือนกันนะคะ นักเรียน สามารถนำมาวาดเส้นเป็นภาพต่างๆได้ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตอยู่ตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ และยังสามารถนำสีไม้มาระบายตกแต่งให้ภาพสวยงาม อ่ะ นักเรียนดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพตัวอย่างนะคะ โดยการใช้สีไม้นะคะ มาวาดรูปเป็นรูปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปดอกไม้ รูปผลไม้ รูปสัตว์ รูปสิ่งมีชีวิต รูปสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ รูปสิ่งของ รูปต้นไม้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการนำสีไม้มาวาดแค่เฉพาะเส้นนะคะ วาดโดยที่ไม่ต้องใช้ดินสอนะคะ ใช้สีไม้วาดไปเลยนะคะ นักเรียน อันนี้คือภาพตัวอย่างนะคะ